สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆในเพจเพื่อนตุ้ยนะครับ พบกับคลิปประจำวันเหมือนเดิมนะฮะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ และยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์ของผมนะ รบกวนด้วยนะครับ เข้ามาเป็นเพื่อนกันเยอะนะฮะ ใน แอท โก แปดแปดแปด นะครับ ย้ำอีกครั้งครับ แอท โก แปดแปดแปด ครับ เข้ามารับข่าวสารจากผมโดยตรงนะฮะ เข้ามาใกล้ชิดกันให้มากกว่าเดิมนะครับ อ่ะ วันนี้มาพูดถึงคำถามหนึ่งครับที่เพื่อนๆเนี่ยถามมันเข้ามาเยอะนะฮะ นั่นก็คือ แมน ยูไนเต็ด เนี่ย จะได้นักเตะเข้ามาเสริมอีกไหม นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นคำถามที่หลายคนถามเข้ามาเยอะ และผมก็คิดกับตัวเองอยู่เหมือนกันว่ามันจะมีเข้ามาหรือเปล่า นะครับ คือจากที่ดูในเกมเกมอุ่นเครื่องล่าสุดเนี่ยนะครับ ผมว่าแอรอนวานบิซาก้าน่าเป็นห่วงนะฮะ คือ เรารู้สไตล์เขาอยู่แล้วว่าไอการ tackle อะไรเนี่ยมันมันมัน มันก็เขาเรียกว่ามันมันเป็นตัวชัวร์อยู่แล้ว เป็นเรื่องเป็น character ที่ ที่เราเห็นกันมาเยอะนะครับ ว่าเขาทำได้ดีนะครับ แต่ว่าการยืนพื้นการยืนตำแหน่งการคุมพื้นที่อะไรเงี้ยผมว่ามันยังมั่วๆอยู่นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ การที่จะเอานักเตะอีกสักคนเนี่ยเข้ามาในตำแหน่งนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ เออนะฮะคือ มันมีตัวอย่างให้เห็นนะครับ กับ ตำแหน่งพื้นที่แบ็กซ้ายของลุคชอเนี่ยนะฮะซีซั่นที่แล้วไปเอาอเล็กซ์เซลิสเข้ามานะครับ ปรากฏว่าลุคชอนี่กลับมาระเบิดพลังเลยนะครับ กลายเป็นแบ็กซ้าย world class ไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะ ถ้า coaching ไม่เก่ง ถ้าโซชานี่ก็เป็นคนที่ coaching ไม่เก่งอยู่แล้ว เป็นคนที่แบบ ปรับฟอร์มนักเตะด้วยตัวเองไม่ได้อะผมนึกไม่ออกนะมีนักเตะคนไหนที่มัน ฟอร์มกลับมาโดดเด่น แล้วก็เล่นได้อย่างเป็นสง่าในยุคของโซชานะครับ จากการปลุกปั้นของโซชานะครับแทบจะหาไม่เจอนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะทำถ้าอยากจะให้อารมาบิสก้าเนี่ยนะฮะพัฒนาตัวเองให้มากกว่านี้นะครับ ไม่เฉื่อยแฉะแบบนี้นะฮะคุณก็ต้องหาคนเข้ามากดดันเขานะครับ เพราะฉะนั้นการซื้อ แบ็คขวาเข้ามาอีกคนหนึ่งก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจ ในเกมที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะครับ เอ่อหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยดิโก้ดาโลไหมล่ะเอามากดดันแบ็คขวาปรากฏเกมนี้ก็เละนะฮะเกมที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดก็โดนนะครับประตูที่สองนี่เต็มๆเลย ก็เลยเป็นที่มาของบทสรุปที่ว่ามันก็ควรจะมีนักเตะเข้ามาอีกนะครับ ตำแหน่งแรกเนี่ยผมว่าที่ priority เลยนะที่โซชาเขาเล็งต่อจากราฟาเอล วารานก็คือแบ็คขวานี่แหละ นะครับ ก็ น่าจะเป็นคีแรนทิปเปียนะที่ตอนเนี้ยเขาเขาเขามีข่าวโยงกันหนักสุด นะครับหรือถ้า อาจจะมีโบนัสก็ได้นะในตำแหน่งของมิดฟิลด์นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับอนาคตของปอป็อกบาด้วยนะครับก็ถ้าเกิดป็อกบาโดนปล่อยแล้วแมนยูไนเต็ดได้เงินใหม่ก้อนหนึ่ง ผมว่าแบ็คขวามาแน่ นะครับแล้วเผื่อๆจะมีกองกลางอีกตัวหนึ่งนะฮะก็ให้ลุ้นกันแล้วกันนะครับผมว่าน่าจะมีเข้ามาอีกนะครับไม่แบ็คขวาก็กองกลางนี่แหละนะครับน่าจะมีอีกหนึ่งคนนะฮะสำหรับนักเตะคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ